อีกมุมหนึงพี่น้องเนาะบ้านเฮาว่านเขาบ่นะสีแล้วล่ะ หน้าติดปลาพี่น้องเนาะบ่นะด้านนี้เป็นหน้า หน้าสปกหน้าสคหนึ่งพี่น้องบ้านเฮาบ่นะ ติดปลาสงวน กำลังเทเขาพี่น้อง อีกด้านนี้เป็นปลาพี่น้องเนาะเนี่ย ปลาเห็ด ปลาดงดิบปลาโน่นดงผือพี่น้องบ่นะ พูดนะปลาทึบเลยพี่น้องแนมไปบ่นะ นี่ต้นไม้ต้นไรเข้าไปเนี่ยโอ้ยแน่นตึบเลยพี่น้อง โทรศัพท์ก็คืนหายได้พี่น้องเข้าไปปลาเนี่ย สัตว์หลายก็ ก็พอมีพี่น้องเนาะแต่ได้เจอแบบไรบ่ฮู้แต่ส่วนมากจะเป็นงูพี่น้องงูกิ้งกือตะขาบแมงงอดจังซี่นะพี่น้องเนาะนี่ นี่ปลาบ้านเฮาหน้าติดปลา เวลามาก็ต้องมาหลายคนมาสองสามคนพี่น้องเนาะ หาทางเทือวันที่ขึ้นดีก็เป็นอีเห็นหรือเสือก็ได้พี่น้อง ส่วนมากจะเป็นเสือหรืออีเห็นจังซี่นะ มันออกมามัน ไล่กัดคนจังซี่บ้านเฮา แต่ว่ากระต่ายนี่บ้านเฮาเห็นอยู่พี่น้องเพิ่นหาเห็ด เพิ่นเห็นอยู่ ข่อยว่าแม่กระต่ายคือแมวดอกข่อยว่าจังซี่ ข่อยยันแมวหลายกว่า เพิ่นว่ากระต่ายเพิ่นยืนยันว่าเป็นกระต่ายเพิ่นว่า ปลาบ้านเฮา กำลังหว่านสิแล้วล่ะ เบิ่งพี่น้องบ่นะ บักข้าวเมาบ้านเฮาพี่น้องกำลังเป็นบ่นะ หน่วยกำลังน้อยบ่นะต้นน้อยๆเบ้ยดกคักมีนี่บ่นะ บ่นะ ข้าวเมาบักข้าวจีก็มีนะพี่น้องบักข้าวจี ต้นน้อยๆมันดกคักพี่น้องบ่นะข้าวเมา โฮมนี่ก็บ่น้อย หายากเลยพี่น้องบ่นะ
มีแต่เบิ่งได้เวลาออกไปมีแต่เบิ่งเท่าไหร่
อืม ปลานี่ลงมาปลาน้อยๆย่างแห้งบ่ได้เดี๋ยวพวกไอ้เสือสิตื่น <laughs> เสือเนี่ยพวกส่วนมากจะเป็นเสือพี่น้องเสือกับพวกอีเห็นนี่แหละ มันหลาย นี่ปลาหัวลิงบ้านเฮา มันมีเครือพี่น้องมีเครื่องสินี่ย่างยากนี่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 พี่น้องเครื่องสิมันหลายเวลาเฮาย่างแล้วมันก็คลองนะ หมอเดินไปลำบากนี่เครือนี่เครือหน่อย มันของขาของแข้งหมอกระลมจังซี่นะ แล่นมาทันดอกมันมานี่นี่ บ่จังว่ามันมีพี่น้องเนาะปลานะมันเลิกพูดเข้าไปพุ่นน่ะ ถือบ่พี่น้องพุ่นน่ะเจ็ดร้อยไร่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง คนบ้านอื่นมาหาเฮ็ดนี่หลง หลายคนอะไรพี่น้องพุ่นน่ะ ไปย่างถือขั้วไอ้เครือยังเครือเขาหลงบ่พี่น้อง หลงที่บ่เนี่ยไปข้ามเพิ่น หลงเลยไปได้เครือเขาหลง มันมีอยู่ในป่าบ้านเฮาพี่น้องเครือเขาหลงเกิดว่าเครือเขาหลง พอไปข้ามเพิ่นนี่หลงเลยพี่น้องอยู่ใกล้ๆเห็นกันอยู่กับหลง บอกว่าของในป่าเนี่ยว่าไงวะลบหลู่ไม่ได้พี่น้องป่าบ้านเฮา ได้เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เมาเหล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะบรรยากาศ มันเป็นทึบมันทึบแห้งหน้าติดป่า แต่ว่างูเหลือมมันก็ง่างมีแน่นอนบ้านเฮาเขาเจ้าเห็นหลายคนอยู่เหลือมก็จงอ่างนี่ มีแน่นอน ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้